เรื่อยๆแต่ว่าลงมาอยู่ชั่วขณะหนึ่งมันก็กลับขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ขึ้นมาใหม่นี่รู้สึก คุณหมอครับรู้สึกว่าช่วงเดือนที่เจ็ด นะครับก็ไปทำ ที ซี
ถ้าคนไข้สามารถมีชีวิตอยู่ได้ก็เราจะให้ฟรีไปตลอดนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นปัญหาว่าตอนซื้อยาเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยผู้ป่วยต้องไปหา ค่าใช้จ่ายในการซื้อยาแพงนะครับ ตอนนี้ก็มีโครงการในปีนี้นะครับ เราทำไปแล้ว สี่ ปีครับ ปีปีหนึ่งประมาณร้อยคนนะครับ มีมาแล้ว การค้นหามะเร็งแรกเริ่มเนี่ยครับทั่วโลกเนี่ยนะครับก็เป็นปัญหาอยู่ มีประมาณหนึ่งในสามเท่านั้นนะครับที่สามารถจะค้นหาได้ในระยะเริ่มต้นนะครับ แล้วก็หนึ่งในสามนี่นะครับก็สามารถป้องกันได้ ส่วนหนึ่งในสามนี่ยังยังทำอะไรไม่ได้ก็เป็นประเด็นสำคัญของทั่วโลกที่กำลังค้นคว้าวิจัยอยู่นะครับ อันนี้เราพูดถึงมะเร็งตับนะครับว่าจริงๆแล้วตัวมะเร็งตัวตับนะเราไม่ถึงตับอ่อนนะครับ ตัวมะเร็งตับจริงๆที่หลายคนก็เสียชีวิตจากมะเร็งตับเนี่ยนะครับ เเราสามารถที่จะค้นหาได้ระยะแรกเริ่ม แต่ต้องรู้ว่าใครคือกลุ่มเสี่ยง คือการตรวจร่างกายประจำปี ถ้าเรามีเชื้อไวรัส B ไวรัส C นะครับ อันนี้ก็เราเรียกว่าต้องเข้าไป